องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัส ไว้ ว่าชีวิตของคนเรานี้ เกิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่ต้องทำสามอย่าง สิ่งที่ต้องทำเพื่อให้เสริมบุญบารมีสร้างบารมีก็คือหนึ่ง ให้ทาน รักษาศีลภาวนา เบื้องต้น เราได้ รักษาศีลให้ทานภาวนา ก็เพื่อที่อะไรเพื่อให้ชีวิตการเงินการงาน ของเราราบรื่นราบไหล ถ้าเราให้ทานก็คือแรกๆเรายิ้มแย้มแจ่มใสเห็นเพื่อนเราก็ยิ้มบอกโอ้เธอ ทำไมเธอใจดีจังเลยเธอน่ารักจังเลยนี่เป็นการให้ทานแล้วให้ทานด้วยการพูด โอ้เธอทำไมเธอใจบุญจังเลยนิมนต์พระมาทำบุญให้ทานนี่ เพื่อนเห็นก็อนุโมทนาสาธุเป็นการให้ทาน รักษาศีลก็คือการไม่เบียดเบียนคนอื่น ศีลก็คือเป็นปกติ โอ้ถ้าเรามีศีลธรรมเพื่อนเราก็ไว้เนื้อเชื่อใจ เพื่อนเราก็รักเพื่อนเราก็เมตตาโอ้คนนี้ฉันเชื่อใจ เออบางครั้งบางคนเนี่ยถ้ามีศีลธรรมนะ ลงทุนธุรกิจไม่มีตังค์แต่คนอื่นก็จะมาสนับสนุน เพราะว่าอะไรเขาไว้เนื้อเชื่อใจอย่าง วันนี้ก็มาที่ร้านโยมพี่ดาว ลูกค้าไว้เนื้อเชื่อใจเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีศีลธรรม ลูกค้าไว้เนื้อเชื่อใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่โกงไม่โกงไม่เออ ทำผิดศีลลูกค้าก็โอ้ยไปร้านนี้แม่ทำดีแถม ราคาถูกเจ้าของร้านก็ใจดีหน้าตาก็ดีอีกนี่ ลูกค้าเขาก็ติดใจ แถมยังนิมนต์พระมาทำบุญอีกโอ้เห็นแล้วปลื้มปิติปลื้มอกปลื้มใจ ภาวนาล่ะทีนี้ ภาวนาก็คือการทำสมาธิการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ชีวิตของคนเราเนี่ย ดิ้นรนในการทำมาหากิน แต่ถ้าเราไม่มีการสวดมนต์ภาวนา ได้เงินมาก็สูญเปล่าได้เงินมาก็ไม่มีความสุข ถามว่าเศรษฐีพันล้านเขาเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์ ถามว่าเศรษฐีหมื่นล้านเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์เพราะว่าอะไรขาดการภาวนาขาดธรรมะ บางคนว่าเอ้าอาจารย์เศรษฐีก็ยังเป็นทุกข์ด้วยเหรอ เศรษฐีก็เป็นทุกข์เหมือนกันพระพุทธเจ้าของเรานะยิ่งเป็นอภิมหาเศรษฐียิ่งเป็นเจ้าสายยังออกบวชจนได้ ยกตัวอย่าง ยัสสะกุลบุตร เป็นลูกชายของอภิมหาเศรษฐี มงคลให้กับร้านแก๊สของโยมพี่ดาวตั้งอยู่ถนน
เทพารักษ์
เทพารักษ์
กมสิบเอ็ด
กมสิบเอ็ดตรงนี้ก็คือติดแก๊ส
ติดแก๊สรถยนต์แอล
อีพี จี
พี จี
แอล พี จี ไม่ใช่ อี พี จี เด้อ
แอล พี จี เจ้าค่ะ
ขอให้ลูกค้าเยอะๆเนาะ
สา
สาธุดูซิแผ่น